หวัดดีครับ หวัดดีเช้าๆ นะครับ ของวันอังคารที่ 24 นะครับ วันอังคารที่ 24 มิถุนายนนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็จะพาเดินชมสวนนะครับ แป๊บเดียวนะฮะทุกคน ก็วันที่ 24 แล้วนะฮะ ใครที่มีภาระช่วงสิ้นเดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็เร่งมือกันหน่อยนะ แต่ถ้าใครเป็นมนุษย์เงินเดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็คงไม่เดือดร้อนอะไรหรอกนะครับ แต่คนทำมาค้าขายนะครับ คือจะต้องเร่งมือแล้วนะฮะ ทุกคน ผมมาหยุดอยู่ตรงเนี้ย มันตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ ผมจับมันจะกัดไหม อะไรอ่ะ หอย ขึ้นมากินในนี่ได้ไงอ่ะ ลงไป เอ้า นะฮะ หอย แต่ตัวแบบน่ากลัว เนี่ย ทุกคนดูมอสนะฮะ มอสเขาเจริญเติบโตได้ดีมากเลยช่วงหน้าฝนนะฮะ เขาชอบพวกอากาศชื้นๆ แดดอ่อนๆ นะครับ เนี่ยเกิดใหม่ก็มีนะ นะฮะ มอสสวย มอสสีเขียว ยุงเนี่ยไม่ต้องถามหาเลยนะครับทุกคน มันมาเองอะ <laughs> อะไรแบบคันๆ หน่อยเนี่ยเจอนะ ดูทุกคน ดูท้องฟ้าอากาศ ต้นซิลเวอร์นะฮะ ต้นซิลเวอร์ สวนแนวยุโรปนะครับ เนี่ย เขาจะออกใบเทาๆ นะฮะ ออกใบเทาๆ สวนแนวยุโรปนะฮะ แล้วก็นี่ดอกนีออนนะครับ บานสะพรั่งเลยนะฮะ ดอกนีออนบานสะพรั่ง เนี่ย เขาแบบชมพูหวานนะ ดอกนีออนอะ แต่ใบเขาจะคล้ายๆ แบบใบของต้นซิลเวอร์อะ แล้วนี่ก็คือเป็นเลม่อนญี่ปุ่น แล้วนี่ก็คือลูกสาวอีกอะ ฮะ ฮะ ไปไหนมา คำคำไปไหนมาลูก ฮะ คำคำไปไหนมา เมื่อกี้ใครขู่ บุญมีขู่คำคำเหรอ โอ้ย เธอเป็นแมวมงคลนะฮะ มีจุดเก้าจุด เชื่อไหม ทุกคน ตั้งแต่ผมเอาเธอมาเลี้ยงเนี่ย เธอเข้ามาปล่อยหน้าบ้านเนี่ย แล้วผมเก็บเธอมาเลี้ยงเนี่ย ตั้งแต่แบบเธอยังเดินไม่เป็นเลยนะ แล้วพอเธอโตขึ้นมาหน่อย เอามาเลี้ยงได้ประมาณ 4 เดือนนะ เธอก็ทำให้ผมถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 4 นะครับ เนี่ย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 4 หลังจากนั้นมาแบบ อุ้ย งวดละใบ งวดละสองใบนะครับ เนี่ย เธอให้โชคนะครับ ตั้งแต่เอามาเลี้ยงนะ ให้รางวัลใหญ่ หน่อยหน่อยหน่อย ให้รางวัลใหญ่ป๊าป๊าเหรอ อ๋อ หน่อยหน่อย ให้รางวัลใหญ่ป๊าป๊า หยอก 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 ทำไมหนูชอบเล่นแรงคำคำ ดู หูตั้ง ป๊าป๊าไปละ นี่นะ ก็เดินเล่นอยู่อย่างเงี้ย หยอกหมาหยอกแมวไปเรื่อยนะฮะ เนี่ย เหลืองได้ที่แล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยคงร่วงอะเนี่ย ส้มญี่ปุ่น เอ้ย เลม่อนญี่ปุ่นนะครับ เหลืองสวยนะฮะ เหลืองได้ที่แล้ว ก็คงจะได้ที่แล้วทุกคน เลม่อนญี่ปุ่นนะครับ เนี่ย เหลืองสะดุดตามากเลยเนี่ย ดู เนี่ย เหลืองสะดุดตามากเลย แบบผิวก็จะสวยนะ นะ เป็นเลม่อนญี่ปุ่นนะครับ โอ้โห ช่วงนี้กิ่งตอนแบบออกรากเยอะมากเลยทุกคน เนี่ย ดู ให้เห็น กิ่งตอนออกรากเยอะมากเลยนะฮะ ที่มันเหลืองๆ สวยๆ อะ เนี่ย มันไม่ใช่ของแท้นะทุกคน พี่สาวมาปักไว้ <laughs> เป็นเลม่อนปลอมนะ เป็นเลม่อนปลอม เอามาปักไว้ เอามาเสียบไว้ เป็นเฟกนะ เลม่อนเฟกนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวจะพาอีกจุดหนึ่งที่เขามาเสียบไว้ เนี่ย เนี่ยทุกคน <laughs> เลม่อนปลอม แต่เหมือนจริงมากเลย แต่สีสดกว่า สีสวยกว่าของจริงนะ แต่กินไม่ได้นะ แต่กินไม่ได้ ดูรากเขาอะ เยอะเลยนะฮะ โอ้โห ทุกคนดูพยับหมอก ทุกคนนะ ผมเดินเข้ามาในสวนเนี่ย ผมดูนั่นดูนี่นะฮะ ถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายไปเรื่อยๆ เนี่ย ผมตั้งใจจะให้คลิปหนึ่งไม่ยาวนะฮะ แต่ปรากฏว่าพอมันถ่ายนู่นถ่ายนี่นะฮะ มันแบบดูเพลินไปหมดทุกอย่างอะ นี่พยับหมอกนะฮะ มันมีอะไรให้ดูไปตลอดเลยอะนะครับ มีอะไรให้ดูไป มีอะไรแบบให้แบบคิดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือมุมที่กำลังจะแต่งใหม่นะฮะ ก็คือเหลืองชัชวาลเนี่ย มันเริ่มจะออกดอกแล้วนะฮะ เนี่ยนะครับ เหลืองชัชวาลนะฮะ แล้วก็นี่เป็นตรงนี้จะให้เลม่อนเลื้อยขึ้นนะครับ นี่ เป็นพวงเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่นะ ของปลอมนะ <laughs> นะครับ ตรงซุ้มนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเลี้ยงอีกหน่อย เดี๋ยวตรงนี้ก็คงจะปิดหมดนะฮะ ก็คงจะเลื้อยมาทับกันหมดนะฮะ ช่วงนี้ จะต้องดูโครงสร้างโครงอะไรของมันหน่อยนะ นี่เป็นโซนข้างหน้าแล้วนะครับ เกรวิเลียสีชมพูเนี่ยแบบทุกคนทน ทน ทนมากเลย เกรวิเลียสีชมพูอ่ะ ผมไม่แน่ใจแบบชื่ออะไรนะฮะ แต่รู้ว่าเขาทนนะฮะ นี่ ตัวนี้เป็นลัคกี้เบิร์ดทุกคน เลี้ยงไปนิดนึงเขาจะออกไข่นะ ต้นลัคกี้เบิร์ด เดี๋ยวหันกระถางมาทางนี้ เนี่ย ให้ดอกเขาเห็น ให้เห็นดอกเขา เนี่ยนะฮะ เหมือนนกไหมทุกคน ดูแบบเนี้ย ดูแบบเนี้ยเหมือนนกไหม ลัคกี้เบิร์ดนะครับ เนี่ย แล้วก็กลีบเลี้ยงเขาก็จะคล้ายๆปีกนะครับ แล้วตรงนี้นะฮะ ก็คือจะเหมือนเป็นไข่ของเขานะฮะ ตรงตูดของเขาเนี่ย เนี่ยนะครับ จะเหมือนเป็นไข่ของเขา ต้นลัคกี้เบิร์ดนะครับ เนี่ย เดี๋ยวตอนมันก็โรยไปแล้วเนี่ย นี่ไงไข่ ออกมาตรงตูดทุกคน เนี่ย มันเหมือนเป็นไข่ของเขา ก็คือเป็นเม็ดของเขานั่นแหละนะฮะ เนี่ย ตัวที่ยังไม่โรยนะฮะ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวที่ยังไม่โรย ตัวที่โรยแล้วนะฮะ ก็คือจะมีไข่ออกมาแบบนี้นะฮะ ต้นลัคกี้เบิร์ดนะฮะ หรือว่าต้นนกโชคดีนะครับ นี่เป็นไม้มงคลนะฮะ นี่ยังตูมๆอยู่เลยนะครับ ก็พาทุกคนมาเดินสวน เดินสวนว่าซั่น เดินสวนตามปกตินะฮะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศแบบดีๆ เขียวๆ สวยๆ ด้วยกันนะฮะ สบายหูสบายตานะฮะ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ เจอกันใหม่นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตั้งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับ ผมอัปเดตอะไรจะได้เห็นคลิปด้วยกันนะครับ มาดูคลิปเกี่ยวกับพืชไม้สีเขียวๆ สบายตาสบายตากันนะครับทุกคน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ